มายามเบ็ดครับพี่น้องนี่ ใส่ไว้เมื่อคืนนี่หาหลังครับ ใส่ไว้อยู่นี่ครับ พูนทงหน้า มาเมื่อคืนนี้คือเห็นปลาดุกมันหลายนะครับ นี่มันขึ้นอยู่นี่นะครับปลาดุกเมื่อคืน ย่างมาเบิ่ง ก็เลยเอาเบ็ดมาใส่ไปหาหลังนี้ครับหลังแรกนี่ หมดแต่เหยื่อ ไม่มีอะไรในกอไผ่ เบิ่งงัวครับนี่หน่อย งัวปล่อยครับอันนี้เลี้ยงปล่อย พูนครับ คอกมันอยู่พูน หลังที่สอง ไม่มีอะไร โอ้มีจักโตบ่น้อ เงียบกริบโอ้หลังนี้คือ เป็นสีพันๆ เนาะมีให้จักโตบ่ โอ้ยตายครับพี่น้องเฮ้ย ตาย นี่พูดนะปลาดุกครับ ติดตายครับพี่ แต้มหนึ่งแล้วครับอ๋อ นี่ดิ นี่คือจางห้อยมันพันนี่ครับนี่ ผักบุ้งมันพูดนะ มีบ่ อ๋อนี่อยู่ครับนี่อยู่อ้าว อยู่เสยแล้วนี่ เอาอันนี้อิหยังใหม่ เอาใส่ เอาอยู่เสยแล้วพี่น้องนี่เอาใส่ เอาพันหญ้าอีก นี่พี่น้อง นี่ครับสองแต้ม ครับ สองแต้มครับนี่ โอ้เสียดายเด็ตัวนี้ตาย ไข่เต็มท้องเลยครับนี่ หลังนี่ บ่มีหยังครับนี่ อีกหลังนึง เงียบปิดครับ สี่หลังสองแต้มครับ โอเคอยู่เลยครับนี่ สี่หลังได้สองแต้มแน่ครับใส่งามพร้อมครับนี่ ใส่สวยพร้อม ตัวนี้ไข่เต็มทองครับ โอเคครับสำนี้นะครับ พอได้กับข้าวยามมื้อแลง